สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
วิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ จะมารีวิวตัวต่อแบทแมนกันนะคะ คลิปที่แล้วฟิล์มฟิวได้ต่อเป็นตัวซูเปอร์แมนไปใช่ไหมฟิว
ตัวคือตัวนี
ใช้่ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาต่อเป็นแบบว่าแบทแมนใช่ไหมฟิว
ค่ะ
ฟิล์มนะคะก็จะต่อเหมือนเดิมค่ะ
ต้องพยายามอีกแล้วเหรอ
คำนี้พี่ต้องพูด
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
สินค้าชิ้นนี้นะคะก็มีที่เพจ
ฟีฟิวช็อปค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็มาประกอบกันเลยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยแกะมาเจอนี่เจอนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
นี่อุ้ยทำไมมันดูใหญ่ๆ
ใหญ่ขึ้น เหมือนแบบเอาให้หนูใส่หรือเปล่า เอือเอือเอือ
ไม่คือซูเปอร์แมนอ่ะมันยังมีหลายสี อันนี้สีเทาล้วนๆ เทากับดำ
แล้วก็มีเนื้อ
เออใช่ แล้วก็มีเนื้อ
<laughs> เนื้อนิดนึง
อืมเอ้ยเดี๋ยวต้องเก็บกล่องไว้ก่อน
แล้วก็มีสีขาวคู่มือ คู่มืออีกแล้วเหรอ
นี่นะคะเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
อะดึง
ประกอบประกอบประกอบ
พี่ฟิล์มรอบที่แล้วพี่ฟิล์มตอบเก่งมากเลยซุปเปอร์แมนคราวนี้หนูขอตอบมั้งนะ
ต่อเลยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ยืนดู
อ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวพี่นั่งดูสิต้องพูดอย่างนี้
<laughs> พี่ฟิล์มรอบนี้เราตอบเป็นตัวอะไรหรอ
เราก็จะต่อเป็นตัวแบทแมน
ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนหรอเป็นซุปแล้วก็เปอร์เปอร์เปอร์แมนแมนแมนซุปเปอร์แมน
เล่นมุกอะไรเนี่ย
เอออันนี้เป็นเกม <laughs> เบอร์ที่หนึ่ง
เบอร์ที่หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สาม เบอร์ห้า เบอร์แปดเบอร์หก
แป๊บนึงนะ เบอร์อะไรนะ อันนี้เบอร์
อันนี้เอาไว้พี่ก่อน เบอร์สาม
อ่ะเบอร์สาม
เบอร์ห้า
นี่เบอร์แปด อีวินต่อไปเบอร์อะไร
อืม เบอร์สอง เบอร์เจ็ด เบอร์สี่
เบอร์สอง
เบอร์เจ็ด
นี่หน้ากากอันนี้ใหญ่มากถ้ามันต่อเสร็จนะคะก็จะกลายเป็นรูปแบทแมนตามนี้นะคะ
ตัวนี้นะคะก็ต่อง่ายกว่าตัวเก่านะคะ เพราะตัวเก่าฟิล์มไม่มีทักษะนะ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สองฟิล์มก็เลยต่อง่ายขึ้นมานิดนึงนะคะ
พี่ฟิล์มสิบเอ็ดหาย ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเนื้ออะไร
มานี่มานี่หลบเลย เนี่ยสิบเอ็ดอยู่เนี่ย
ฮะ
วางอยู่ตรงหน้า อะไรของเธอ
ไม่
พี่จะเอาตอนที่แปดแล้วเอาตอนที่เก้ามาทำไม
เธอก็ใช้ไปก่อนไง
โอ้
ห้าสิบเนี่ยห้าสิบ สี่สิบห้าไม่เคยเจอ ตอนนี้นะคะพี่ฟิล์มก็ต่อเก่งมากเลยนะจะเสร็จแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียวเองนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
สามสิบห้าสามสิบห้าสามสิบห้า
อุ้ย เมื่อกี้มาจากตรงไหน
สิบห้าสามสิบห้าพี่ฟิล์มมีสามสิบห้าไหม
แล้วตอนนี้นะคะฟิล์มฟิวก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ส่วนหัวนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ตรงกลางนี่ฟิล์มเจอแล้ว
หาเลข
นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นแบทแมนเต็มตัวแล้วนะคะ เหลือแค่ส่วนหัว
ยี่สิบอยู่ไหนอ่ะพี่ฟิล์มแบทแมนหัวขาดเหรอ
ใช่แล้วค่ะ โดนตัดหัวมาเมื่อกี้
เจาะ
อ่ะ เมื่อกี้ถึงตอนไหนลืมเลย
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
สามสิบอยู่นี่ สิบแปดเอ้ยนี่เลยครบละ
กำลังงงๆนะคะ
อันนี้ต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะ มือแดงไปเลยพี่ฟิล์ม
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ยกให้น้องฟิวค่ะ
ใส่หมวก
ยัดไม่เข้าอีกถอดหัวออกมาอีกนะคะ ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ เอื้อ
นี่
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็ต่อเก่งมากเลยนะดูสิทำมาเลย
นี่นะคะฟิล์มก็ประกอบเสร็จแล้วนะแล้วก็น้องฟิวนะคะก็หาชิ้นส่วนได้เก่งมากเลยนะคะ
ค่ะตาไว
อาจจะบ่นไปนิดนึง
<laughs>
นี่นะคะแล้วก็มีที่เพจ
ฟิล์มฟิวช็อปค่ะ
นี่นะคะมีเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็แบทแมนเลยนะ
นี่เลย
ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยนะคะกว่าจะประกอบเสร็จขนาดฟิล์มแบบ
ค่ะ
ใช้สมาธิเยอะมากเพราะน้องฟิล์มก็บ่นนี่นี่พี่ฟิล์มมีมีนี่นี่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบมาหมดเลยนะคะเต็มหูเลย แต่ก็ประกอบได้นะคะนี่ แล้วก็เป็นโมเดลสามารถเอาไว้วางบนโต๊ะก็ได้นะ
ค่ะดูสิมีเขา
อืมแล้วก็สวยมากเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิล์มด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมใหม่ของฟิล์มฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย